อ้าวสบายด
สบายดี
ี นั่งลงซิ สบายดี เอฟ ซี ทุกคนที่เขาเบิ่งเขาส้มส่องป้าเม้าสบายดีผู้อยู่ต่างประเทศ หรือว่าภายในประเทศลาวเขาเอง สวัสดีครับพี่น้องอยู่ฝั่งไทยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ แม่นตี แม่นตีว่าเนี่ยนี่
จ้า
สวัสดีครับแม่นบ่
บอกจ้า
จ้า สวัสดีจ้าพี่น้องทางฝั่งไทย ตอนนี้ทำงานอยู่เหรอหรือพักผ่อนว่าแบบนี้บ่ลูก ถือบ่ป่าว่าบ่ในนี่ภาษาไทย แม่นบ่ แม่นตี ไปอยู่เมืองไทยตั้งสองปีกว่า
ไป
น้องหานนั่นแล้ว ตอนนี้เฮาสิไปไสกัน
ไป ไปเฮือนป้าดำ
ว้าย ตั้งแต่ไอ้หานมายังบ่ทันเห็นป้าดำเลยแม่นบ่ มื้อนี้อยากไป อยากไปแม่นบ่ลูก ป้าเม้าสิพาไปมื้อนี้ สิพาน้องหานไป วิสิพาน้องหานไปหาป้าดำ เกิดแต่เกิดแต่ป่ะได้ยังไปฝากป้ามันได้ยัง ได้ยัง
ไม่
ได้อะไรอ่ะ
ไม่รู้
ไม่รู้ ไปเอาปลาทูดีกว่าเนาะ ปลาทูอยู่ตู้เย็นไปฝากป้าดำเนาะ ป้าดำโลกะเลยได้มัน ไป ป้าไปเตรียมเอากันดิ ไป
ไป
หิ้วเอาเลย เอาไปฝากป้าดำหิ้วเอาลูกปลาทูน่ะ
ไม่
ทำไมอ่ะ
มันน่ากลัว
น่ากลัวทำไมอ่ะ
อืมก็มันหลอน
มันหลอน
ๆอืม
อ่ะ อะไรอ่ะกลัวปลาทูด้วย ไป
ก็คนมากลัวปลาทูอ่ะ
กลัวอะไรไม่กลัวกลัวปลาทู อืม
กลัวอะไรไม่กลัวนั่นแหละ
ไป
แต่กลัวปลาทูเลือดเฉยๆ
อ๋อกลัวเลือดปลาทูไป
เออ
เอากระตาให้หน่อยน้องหาน กระตา
อีกแล้ว
เร็วๆลูก <coughs> หิ้วมาหมดเลย นั่นแหละกระตาสมบัติป้าเม้า
แต่ไม่มีสมบัติ กระต่ายสมบัติแต่ไม่มีสมบัติ อ่ะ
ไป
เดินไปดีกว่า
รถ รถอยู่ที่ไหนอ่ะ
มา เดินไปดีกว่า
หรอ
ใช่
ไม่เดินนะมันไกลนะ
ไปไหน
ปิดรั้วด้วย
วัน
ปิดเป็นไหม ได้บ่ลูก ได้บ่น้อยเก่งเก่งเก่ง น้องหานเก่งอีหลีลูก เพิ่นอยากไปหาปลาดำ เพิ่นมาเป็นสอง เขาสองทิศละมั้งยังบ่ได้เห็นป่า
นี่ยังนี่
วิอันนั้นมันปุ๋ย สิไปหว่านปุ๋ยอยู่นา
หน้าใคร
ไปเนาะติดตามชมเด้ออยู่
หน้าใคร
หน้าผู้และตะกะหน้าไอหานผู้และป่าสิไป
ไปชมกันเลย
ไปชมกันเลยนั่นน่ะบ่
ไปลุยกันเลย
ติดตามไปชมกันเลยไป มาถึงนาแล้วไป ไปกันเลย พี่ลูกทางอยู่พี่ <laughs> พี่ลูกพี่ ไปกันเลย เอิดป้าด้วยค่ะ เอิดดู อายบ่อายป้าบ่
ไม่อาย ไม่เอื้อนซื่อๆไม่ก็
ฮะ
ซื่อ
ไม่อยากเอิ้นซื่อๆ ไปกันเลย พี่ลูกใครออกพี่พี่ เอา รอด ดูซิใครมา ดูซิใครมา หิวกระต่ายอีกได้คืออีก หิวกระต่ายคือควรอีกได้
เป็นบ่าวเลยได้นี่เนาะ เป็นผู้บ่าวแล้วได้นี่ ร้านไปนี่
ไปอยู่ไทยตั้งหลายเดือนเลยนี่
ฮะ
ไปอยู่ไทยตั้งหลายเดือนเลย
มาอยู่ไทยจังหลายเดือนแหละ
อืม
โอ้ม่วนอยู่บ่บักละอยู่ไทย
อืม
ฮะ
อืม
บ่ม่วน บ้านเฮาม่วนบ่
อืม
ได้กระตาหยังบักงาม ได้กระตาหยังอะนะ คือบ่มาห่มไปลูกไปแล้วห่มนะ
ผู้ห่มไปห้ามลงห่มบ่ปะ
ลูกงาม ไปจังห่มกูลูก ไปอยู่ไทยตั้งหลายเดือนบ่ทันนะ
สบายดีป้าทำไม สบายดีป้าดำไหมลูก
สบายดี
งาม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 ลูก
สบายดี
นั่นแหละเอ้ยนี่มือเดินเบิ่งแน่
คือมาอุลุ่นแท้เลย
สบาย สบายดีอีกได้ เห็นป้าดำเลยเป็นอะไรบ้านี่
เก่งเนาะ
บ่
เก่งเนาะ มันบอกคือบัก จอมอันนั้นนะ บักอันยังเฮ้ย
ใคร
ลุยหลังนะ
กาฟิว
เออปากกาพิว
เป็นยังไง
หาสบายดีกับบ่สบายดีอันนั้น
เก่งหะแล้ว
อันนี้เก่งเนาะ
ขึ้นฮอดป้าดูกอดป้าดู เอากอดป้าดู
กอดกันบ่เฮ้ย
กอดกันดูขึ้นฮอดนะไปหลายปีนะ
กอดกัน
เอากอดทำไมกอดนั่นไหม
กอดกัน
กอดทำไม
<laughs> บายบังคับมันอีกก่อน โอ้ <laughs> แต่ช่วงคมงามแท้นี่
ให้กอดป้าผัดบอกกอดผัดป้าเมาผัดกอด
อ่า บังคับหานกอดตี
บุหานกอดบ่ลูก
ว่าหานกอดป้าตี
บ่ ยังคือบ่ปากบัดนี่
อยาก
อมกี่แขวบ่จังบ่ปากนะเว้าย่อยๆมานำทางบ่บ่ปาก
อืม
สิลงลกก้าบ่
มามาพ่อ มามาพ่อเราพอบ่ปาก
อันนั้นไหม
ฮะ
ลงลกก้าซอยอันป้าบ่ไปนะไหม
น้ำโลกาเป็นบ่
เป็นไดได้ช่องหมัดสามหมัดผู้ว่าน
โอ้ แม่ยายไล่นั่น
เอาลองมึงดูลูก
แม่ยายไล่นั่นที่ด้ามมือใด
ดำเลยเด้
ด้ามมือนี้
อัน ปลากุกแหกเมื่อวานนี่
เออ
ลกตะลก
ได้ยังลูกหลามาหนูนักกระตานะ
ลกกันลกกันนะ
แนวกินบ่เดียวนี่
แต่ปลาทู แต่ปลาทูก็ว่ามักต้องเสียมาตามตัวผัดลงมาเลย
ห่อน ห่อนหัวเด้
ขั้นหัว
บ่ได้ห่อนหัว
เป็น
ห่อนหัว
ห่อนหัวโอ้ยคงบ่ได้ถือหมวกลูกผู้ปลาเขาห่มผู้ลกทั้งห่มผู้ขั้นจากลกผู้
ฮะ
พ่นทั้งห่มนะลูก
น้ำจะลอกอยู่บ่มันจะบ่เปื้อนติ บ่เปื้อนส่งบ่
โอ้ยมาป้ามาเอ้ยมาถ่ายคลิปเอาเฮาเด้อเฮาสิลกกะแต่เช้า จนขึ้นป้ายังบ่ได้ออกเมื่อ
เออนะ อืม
ป้าเมื่อหน้าถงนะ
เช้านี่ก็
ไข่ตั้งแต่อันนั้นเนาะ ไข่แม่ลิง
เช้านี่ก็ไป
แม่ลิงเอาขึ้นไปไว้ไปสับปะทูนมันสิเน่า หรือบัดไปเลี้ยงงัวจังนะบ่
เออบัดไปลิงงัว
พ่วมสิขึ้นไปตำหมักต้องพี่น้องไอ้กับตันผัดมา ไอ้กับกับแม่ลิงผัดลงมาเลย
ไปเลี้ยงงัวผ้าว
เลยเป็นมันไข่อยู่มันขึ้น
ผ้าวลูกก้าซอยแม่ เดี๋ยวคำจะหน่อยมันไปเลี้ยงงัวอีกเลย
เลี้ยงงัวปะไทยนา
อืมอีแม่ลูกก้าผู้เดียว
สบายดีพี่น้อง
เทิงเลี้ยงงัวเทิงอะนะโอ้ยจะเป็นลำบากปีนี้
โอ้ยก็เหตุปกติมันก็เป็นเรื่องปกติ
มันบ่ปลุกแหละ
กระปุกนั่นแหละบัด
แม่เป็นลูกกะผู้เดียวอยู่
เอาก็ลงลูกพ่อเลี้ยงล่ะก็ไป หน้าก็อันเอาหัวมาเข้าคอกจังไทยคำคำ เขาต้องวางแผนได้ครับ เสตาตารางได้นี่
มันบ่มีหดหญ้าให้มันกินนะ
นี่ดิพูนขวมไปผู้โลดบ่อึดหยาน่ะ
สบายดีพี่น้องฮะ
ขวมไปหน้าเอื้อยน่ะบ่ได้อึด
ซ้ำพ่ออะไรงัวเขาเต็มถึดๆ
ทึดๆก็บ่อึดหยาน่ะเอื้อยเมื่อแล้วมื้อนี้น่ะหยาน่ะ
เขาไปเลี้ยงบ่แห้ง
ของหน้าเฮือกอันเขาเจ้าบ่ได้เฮ็ด
หน้าไม่อ้วนตันมันไปบ่ได้
มันตันไปทางหน้าพ่อเฒ่านี่เด้ ทั้งสวนภาษาไปบ่ได้บ่ ได้ไปทางเอาโลดทางน่ะ ทางหน้ามอวันน่ะมันให้ทางมันให้ทางอยู่รอบรอบปราสาทน่ะ ทางแดนมันน่ะทางโลดทางน่ะมันอนุญาต
ทางกันไปทางนี้ก็ได้อยู่ดอก
เฮ้ย เอากุญแจให้ป้าเม้าขึ้นตามมักโลด มาสดอยู่ให้หน้า แต่ว่าทันได้คลิป
เพิ่น เพิ่นอยากอ้าว
ทันได้คลิปเบิดมื้อ
มาสิเอามากะแจสิขึ้นไปตาม
คือพกได้อะ
<coughs> มาสิขึ้นไปตามให้กิน ตามแล้วสิเอาลงมา ห้องเบอร์แมนเฮาสิเฮ็ดเวียกได้เฮาพักผ่อน เฮาหายใจผืดเฮาบ่ทันได้กินยาสามารถกินยาเม็ดเดียว
สีใครแหน่บ่
หึ
ใครอยู่บ่
โอ้ยเม็ดเดียวมันสิอีหยังเนาะ เฮ็ดได้ลูกขอบใจเด้อ
ไปลงลูกกะ
บ่ฮือบ่อื้อเลย
ป้าลุงลูกปากค่ะ
จอกบ่มีน้อยอาหาร
บ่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 อันน่ะ
ไป
บ่ได้ถือมา
บ่
บ่บ่
เพื่อน
ยังสิลงมานะครับเนาะ
ด้วย
โอ้ย เคยเห็นตัวไอ้กาบเนาะ
เนี่ยใช้ว่าเสียมาให้ ดูว่าเสียมาให้แม่กินเบิดเลยเนาะมันหน่อยเว้ย
ยัง
มันเนี่ย
มันบ่หลาย
อันนี้อันนั้นนะ อันนี้นะผัวนะ
เด้ผู้อันเอาลงไปให้
งานเลยจักหมาก
เด้ของเพิ่น สีหาหมาก สีหมากบ่ลูก อยากมาหาป้าดำ
บ่แม่นป่าแม่
หึ
ป่านะ
เรื่องยิ้มมึงดูยิ้มใส่กล้องเด้อลูก ยิ้มใส่กล้องเด้อ เอาป้าเม้าสิขอปิดคลิปเพียงสำนี้เด้อฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ส่องป้าเม้าหน่อยเด้อ ขออวยชัยให้พรพี่น้องทุกคนจงมีสุขภาพแข็งแรงเด้อ ปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาเนาะวัตถุทานที่เขาเบิ่งเขาส้ม ป้าเม้าสิไปตำหมักตองมาสู่ป้าดำกินสู่แม่น้องลิงลิงกิน สิไปกับไอ้หาน เผาตำเผามาเนาะน้องหานเนาะ พอกันคลิปหนาเนาะพี่น้องเนาะสบายดี